ไอ้บอมร้องเพลงพอไหม
เสียงแม่งอะนะ อย่างกับควายออกลูก
แล้วต้องให้ร้องเป็นชื่อมึงเหรอถึงจะพอใจ ตัวมึงเหม็นว่ะ กินไปกี่แก้วเนี่ย
ยุ่ง
ร้านจะปิดละเลิกกินรีบกลับเถอะ โต๊ะอยู่ไหนเดี๋ยวไปส่ง
กูเดินกลับเองได้ ไปไหนก็ไปดิ
ไหนว่าเดินเองได้ไง
ทำไม ทำไม มึงอยู่อ่ะ
เห็นมึงแล้วไม่กล้าไปว่ะ
ทำไม กูทำไม
ลุกเถอะโต๊ะอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปส่ง บอกมาเหอะกูไม่พามึงไปล่อหรอก
อยู่นู่น